นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อเสวนาจะพารานัง ปันดิตานันจะ เสวนา เอตัมมังคารมุตตมันติอี ณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นธรรมประดับสติปัญญาให้แก่บรรดาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้นอกจากพุทธศาสนิกชนอันเป็นอุบาสกและอุบาสิกา ในชุมชน ใกล้เคียง หมู่บ้านแผงลอยหมู่2และหมู่3ตำบลเทพมงคลแล้วก็ยังมีคณะคุณครู นำโดยผอ.และ เด็กๆนักเรียนในชั้นมัธยม ได้เข้ามาร่วมกันบำเพ็ญกุศลประกอบ ศาสนพิธีในด้านของพระศาสนา สิ่งเหล่านี้เป็น มงคล เป็นหลายหลายมงคลที่เกิดขึ้น ในชีวิตและก็เป็นความผูกพันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการใช้ชีวิต ฉะนั้นวันนี้ อาตมาภาพหรือพระอาจารย์เองก็ได้นำเอามงคล38 ประการ ซึ่งเป็นเรื่องที่ บรรดามนุษย์ในโลกและเทวดาในสมัยก่อน เคยถกเถียงกันว่าอะไร ที่เป็นมงคล เราจะกราบจะไหว้จะยึดถือจะอ่อนน้อมจะเคารพจะบูชา จะทำการตอบแทน ให้ความเคารพต่อสิ่งทั้งหลาย อะไรเล่าเป็นมงคลแท้จริง มีคนทะเลาะกันมาแล้วในอดีต 2,000 กว่าปีแล้ว เรื่องราวก็ว่าอะไรเป็นมงคล การเห็นสิ่งที่ดีๆเป็นมงคลหรือเปล่า บางก็แย้งว่าไม่ใช่เพราะการเห็นมันเห็นสองอย่าง เห็นดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะฉะนั้นมันจะดีมันจะเป็นมงคล ได้จริงหรือไม่ก็ไม่จบ การฟังเสียงเป็นมงคลไหม มันก็เป็นไม่ได้เพราะฟังเสียงมันมีทั้งดีและไม่ดี การคิดนึกเอาเล่า ตกลงว่าไม่จบ ปัญหาไม่จบเพราะไม่ใช่ผู้รู้ ผู้ที่มีความเข้าใจอย่างแท้จริง เรื่องราวของมนุษย์ในสมัยก่อน ทำให้แตกแยกกันเป็นสองฝ่าย เทวดาที่ดูแลปกปักรักษาเป็นญาติพี่น้องก็แตกเป็นสองฝ่ายว่า อันนี้สิอันนี้สิเป็นมงคล ยันพรหมโลก ผ่านไปนานมาก จนปรากฏในมังคลโกลาหล ตำนานที่ประกาศว่าอีกไม่นานพระผู้มีพระเจ้าจะอุบัติขึ้น และพระองค์ก็จะแสดงมงคลสูตร พอพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเป็นพระกุมารในตระกูลศากยวงศ์ เป็นโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา เติบโตขึ้นออกบวช ประกาศพระศาสนาเทวดาก็เลยเข้าไปเฝ้า และก็กราบทูล ข้าแต่พระองค์ ผู้เจริญ ขอความเมตตาพระองค์ตอบคำถามเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายว่า อะไรไม่รู้จัก อะไรเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแท้จริงพระองค์ก็จึงตรัส มงคลสูตร ให้ฟังตั้งแต่ อเสวนาจะพารานังปันติดานันจะเสวนา อันนี้เป็นคาถาเป็นมงคลข้อที่หนึ่งและมงคลข้อที่สอง เอตัมมังครมุตตมัง นี่คือมงคล อเสวนาจะพารานังความว่าการไม่คบคนพาล นะ มูลเหตุ แปลว่า ไม่คบผู้ที่ชักจูงไปในทางที่ผิด คือผิดศีลผิดธรรมกฎหมายบ้านเมือง ผิดความถูกต้องและ ไม่คบคนที่โง่เขลาเบาปัญญา เพราะมีแต่จะทำให้ชีวิตเสื่อม มีความผิดพลาด มาทีหลัง ทำไม่ครบ ทำไม่จบทำไม่ถูกทำล่าช้าขาดความรับผิดชอบ ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่เคารพของบุคคลอื่น ย่อมชักชวนบ้างย่อมพูดบ้างย่อมทำบ้างย่อมคิดบ้างในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม นี่คือลักษณะคร่าวๆของคนพาล อย่างในอดีตที่เราเข้าใจและโดยปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของบุคคลผู้เป็นผู้ที่มีความเห็นผิด ในทั่วไปของสังคมก็จะเป็นกลุ่มผู้ที่ ไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ในคราวที่ตนเป็นลูกที่ดี เป็นลูกที่เกเร เป็นลูกเกเรของพ่อของแม่เป็นลูกศิษย์เกเรของครูบาอาจารย์ เป็นคนเกเรของเพื่อนๆเป็นคนที่มีความ น่ากลัวและหวาดระแวงของสังคมในฐานะที่ติดยา และในฐานะที่ มีพฤติกรรมความซุ่มเสี่ยงในทางสังคม แข่งรถ มีแฟนและมีพฤติกรรมซุ่มเสี่ยงต่อ ความสำคัญทางเพศอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรียกว่าอาเสวนากลุ่มของคนพาล โทษ และ ผลของการคบคนพาลก็จะเป็นดุจเช่นคนพาลด้วยท่านบอกว่าคนพาลเหมือนปลาเน่า ใครเคยเห็นปลาเน่ามั่ง มันตายแล้วเนาะปลาเน่าตายจากความดีตายจากการมีชีวิต ตายจาก <coughs> การมีคุณค่าและราคาไม่เหมือนปลาเป็น เมื่อคนพาลไม่ดีเหมือนปลาเน่ามันมีกลิ่นเหม็น คนที่คบคนพาลก็เป็นประดุจดังใบไม้หรือภาชนะหรือถุงที่ใส่ปลาเน่าไปด้วย มันก็เลยเหม็นท่านบอกว่าโบราณบอกว่าปลาเน่า หนึ่งตัวเหม็นทั้งตะข้อง เมื่อคนพาลไม่ดี ไม่เก่งไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยคนเดียวทำให้เพื่อนๆเดือดร้อนทำให้พ่อแม่เดือดร้อนทำให้โรงเรียนเดือดร้อนทำให้ชุมชนของเราเดือดร้อนเพราะฉะนั้นควรเลี่ยงส่วนใครจะเป็นหรือไม่เป็นก็อีกเรื่องหนึ่ง มงคลที่หนึ่งสอง เสวนา ปัณฑิตานันจะเสวนา ให้คบบัณฑิต ใครชื่อบัณฑิตมั่ง บัณฑิตเป็นยังไงมีไหมบัณฑิต ถ้าไม่มีไปเปลี่ยนชื่อได้นะโอ้โหนี่ดีมากเลย คบบัณฑิตหมายถึงว่าคบผู้ที่มีความรู้เรียนจบ มีความสามารถมีความคิดที่ดีปฏิบัติตนดีทั้ง พูดดีทำดี เพื่อจะได้เป็นการชี้แนะต่อเรื่องอันเป็นมงคล คุณงามความดีเกิดขึ้นจากคนที่คิดดีพูดดีทำดีทั้งหมดเลย นี่เป็นเรื่องของอดีตใน จะผ่านมากี่ร้อยกี่พันปีก็ตามแต่ก็ยังคงทันสมัยเหมือนเดิม <coughs> ฉะนั้นการที่เราทั้งหลาย นะไม่คบคนพาล หันมาคบบัณฑิตคนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนคนที่ช่วยงานพ่อแม่ ที่บ้าน มี ทัศนคติ vision รู้จัก vision ไหมใครสอนภาษาอังกฤษเนี่ย เรียนภาษาอังกฤษบ้างป่ะ vision วิธีคิดที่ใหม่หลากหลาย วิสัยทัศน์คิดไกล เห็นคุณและเห็นโทษ มีกรอบในการวางแผนใช้ชีวิต แล้วก็ไปนั่งซ้ายสุดเลยอาจารย์ก็เอียงคอมาเนี่ย เดี๋ยวหันสักหน่อย วิชั่น วิสัยทัศน์และวิธีคิดที่ดีภาษาอังกฤษเขาว่าอย่างนั้น องค์ประกอบของความเป็นคนดีก็คือดีทั้งหมด รูปร่างหน้าตาไม่จำเป็นแต่ว่าคิดดี พูดดีทำดีเคลื่อนไหวดีทำอะไรก็มีประโยชน์ ต่อคนต่อญาติพี่น้องต่อโรงเรียน ต่อ พระศาสนา เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีคนก็จะพูดถึง คนที่เป็นคนดีของสังคมฉะนั้น คนดีสามารถฝึกได้ คนไม่ดี ก็ เขาเรียกว่าเป็นการฝึกเหมือนกันเพราะการคบ การเสพ การไปมาหาสู่ เมื่อ คำสอนเป็นในลักษณะแบบนี้ นะเราทั้งหลายจึงต้องควรงดเว้น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดตอนนี้โรงเรียนมีโครงการเข้าวัด ก็ต่อยอดจากปีที่แล้วเหมือนต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยมันโตทุกวันโตทุกเดือนโตทุกปีฉันใด คุณธรรมของลูกๆเด็กนักเรียนก็จะต้องมีผู้ที่สนับสนุนเปิดช่องให้โอกาส ให้มีโอกาสได้ประกอบ ศาสนพิธี แล้วก็ร่วมกันบำเพ็ญกุศลฝึกกราบพระ ฝึกเดินเข้าวัดเดินอย่างไร <coughs> ถ้าเป็นประเทศสหภาพเมียนมานะ เพื่อนบ้านเราประเทศพม่าอยู่ทางทิศไหนของบ้านเรา ทิศไหนเอ่ยประเทศพม่า ประเทศพม่ามี ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ศรีลังกามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ เขามีคนนับถือพุทธก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ของไทยเรายังไม่ประกาศ อยู่ในระหว่างขั้นตอน ประเทศพม่าจะเข้าวัด เขาต้องถอดรองเท้าไว้ข้างนอกโน่นน่ะ ถอดรองเท้าไว้บริเวณ นอกวัด ไม่ใส่รองเท้า เข้ามาในบริเวณศาสนสถานเช่นลานพระเจดีย์ ลาน วัดชั้นใน เขาจะถอดไว้เป็นระเบียบและเดินในวัดเขาก็ประนมมือ เรียบร้อย ถ้าจะขึ้นในลาน ธรรม ลานวิหารลานเจดีย์ ขึ้นได้แต่เฉพาะบุรุษ ก็คือผู้ชาย สตรีไม่ให้ขึ้น ไม่ให้หันหลัง ให้ศาสนสถาน เขา สหภาพเมียนมามี การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่งดงาม แล้วก็มีคุณค่าจนเป็นที่พูดถึงของชาวโลกโดยทั่วๆไป แต่ก็มีทั้งสุขและมีทั้งทุกข์บางอย่างสมบูรณ์บางอย่างก็ขาดตกเช่นเดียวกับบ้านเราทุกๆประเทศเป็นอย่างนี้ แต่ว่า บุคคลใดมีความเฉลียวฉลาด รักษาประพฤติปฏิบัติแล้วก็มีคุณงามความดีในด้านของศีลธรรม ก็จะเป็นเรื่องที่ดี นี่ลักษณะของคนพาล และบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถฉะนั้นให้เราทั้งหลาย ได้มีโอกาสฝึกและก็ปฏิบัติ ผลของคนพาลที่คนไม่ดีย่อม ฟื้นตัวไม่ได้ หาก เป็นวัยรุ่นแล้วมีความซุ่มเสี่ยงต่อการใช้ชีวิตที่เป็นคนพาลนะเช่นนะ ติดการแข่งรถ ผลปลายทางเป็นยังไงเคยเห็นคนแข่งรถไหม ปลายทางจริงๆมันมีความเสี่ยง อยู่ตลอดเวลาในเวลาแข่ง การอยู่รอดปลอดภัยก็เป็นเรื่องความเสี่ยงเหมือนกัน พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บขาหัก แขนหัก คอหัก พิการ กลายเป็นเรื่องเล่าของหมู่บ้านว่า โอ้โหมันซิ่งน่าดูเลย มันขับรถแรงมอบได้ มอบ เคยเห็นโฆษณามาก่อนไหม จนเครียดกินเหล้า แล้วก็มี นั่งในโลงศพขับรถ เป็นกุศโลบายของภาครัฐบาลและก็การโฆษณา เดี๋ยวนี้สสร.นะทำคลิปการเผยแผ่ในด้านกระตุ้นสังคม ให้เกิดความรอบคอบและก็มีสติ ผลของการติดยาปลายทางเนี่ยปอดเนี่ย เละเลยหายใจไม่ออก แล้วเดินไปไหนนะคนติดยานะคนจะกลัวแต่เขาไม่พูด เขา จะบอกเขาจะคิดเลยว่ามาแล้ว อันนี้ เป็นคนอันตราย ไม่น่าไว้วางใจ บ้านไหนมีลูกสาว อันเป็นหัวแก้วหัวแหวน เขาก็จะไม่ค่อยชอบคนที่ติดยาคนแข่งรถ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความ คิดในด้านสังคมต่อยอดเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สังคมเขามีความปรารถนาคนดีเข้าบ้าน คนดีของพ่อของแม่คนดีของครูบาอาจารย์ของโรงเรียนคนดีของพระศาสนาอย่างนี้เป็นต้นวันนี้ได้มีโอกาสฟังเรื่องคนพาลและ บัณฑิต ส่วนบัณฑิตย่อมเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นเบื้องต้นก่อน เป็นตัวชี้วัด เหมือนเขาทำการวิจัยเขาทำการสำรวจ เขาทำการตรวจสอบเขาก็จะต้องดู เครื่องมือในการชี้วัด จะดูอย่างไรว่าเป็นบัณฑิตว่าเป็นคนดี ว่าเป็นคนเก่งในเบื้องต้นเนี่ย เขาให้ดูที่การศึกษาก่อนลูกมาเรียนไหม เรียนจบไหมมาเนี่ยมาครบไหม มาตรงเวลาไหมเอ่ย มาเนี่ยเสื้อ ไว้ในกางเกงหรือเอากางเกงไว้ในเสื้อ แล้ว แต่งตัว แล้วก็มีเครื่องเรียนมาครบไหม บางคนมีสมุด ปากกาดินสอเครื่องมือเนี่ยไม่ครบ อันนี้เป็นบัณฑิตไม่เต็มที่มาเหมือนกัน จบเหมือนกันแต่รู้ไม่หมด รู้เหมือนกันแต่ทำได้ไม่หมด ทำได้เหมือนกันแต่เอาไปนำไปเป็นผู้นำได้ไม่หมด โลกนี้สังคมนี้จึงมีนายกคนเดียวผู้นำประเทศคนเดียว จึงมีพระมหากษัตริย์ในสถาบันต่างๆประเทศต่างๆคนเดียว จึงมี ผู้ว่าคนเดียว จึงมีนายอำเภอคนเดียวจึงมี กำนันคนเดียวจึงมีผู้ใหญ่บ้านคนเดียว จึงมีผอ.คนเดียว ใครมาเป็นผอ.ไม่ได้ต้องมีคนเดียว ทำงานในหน้าที่ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นคนเดียวลูก เพราะฉะนั้นเวลาเขาคัดคนดีคนที่มีความสามารถที่สุดสูงสุดจะประสบความสำเร็จ วันนี้มีตัวอย่างหลายๆคนเดี๋ยวจะสำรวจ ว่าตัวชี้วัดที่พระอาจารย์ให้ไว้ จะได้ผลหรือไม่ก็สำรวจในเบื้องต้นคร่าวๆการแสดงธรรมในเรื่องของคนพาล ที่ไม่ดีมีลักษณะต่างๆพอประมาณสั้นๆบัณฑิตคือคนดีมีลักษณะต่างๆประสบความสำเร็จอย่างไร เมื่อมีการศึกษาย่อมต่อยอดไปถึงการหน้าที่การงาน และเป็นที่รับรองของ กฎเกณฑ์ทางสังคมว่าจะต้องทำงานมีความรู้มีความสามารถ มีประสบการณ์ทางด้านการศึกษาภาคทฤษฎี ซึ่งทำงานเนี่ยมันเป็นภาคปฏิบัติแต่ว่าจะต้องรู้ ในทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง และรู้เมื่อไม่รู้สิ่งไหนแต่รู้แหล่งข้อมูลว่าจะหาได้อย่างไร จะปรึกษาบุคคลแบบไหนจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร นี่คือลักษณะของบัณฑิต ก็พอสมควร ขออนุโมทนา สาธุชนทั้งหลายซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกา และ คณะคุณครูนำโดยผอ.พาลูกๆเด็กๆนักเรียนชั้นมัธยม 1 2 3 เข้ามาบำเพ็ญศาสนพิธีศาสนกิจในทางพระศาสนา เป็นการปูพื้นฐานพฤติกรรมคุณงามความดี เหมือนเป็นวัคซีนที่ฉีดเข้าไปนำพา ให้เห็นให้ได้ยินให้เกิดการกระทำในภาคปฏิบัติ เป็นภูมิคุ้มกันคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลาย พอสมควรแก่เวลา ในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาขออารัธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมทั้งกุศล คุณงามความดีที่ทุกคนทุกท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญให้เป็นไป ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นทั้งภรวะและปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสุข ความเจริญในหน้าที่การงานและการเรียน คิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใดอันเป็นคุณงามและความดี ไม่ผิดศีลธรรมกฎหมายบ้านเมืองขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ทั่วกันทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้